สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำไม้มงคลสามชนิดนะครับ สำหรับคนที่เกิดวันอังคาร จะเป็นชนิดใดบ้างและส่งเสริมด้านไหนเดี๋ยวไปดูกันครับ นะครับสำหรับคนที่เกิดวันอังคารจะเป็นธาตุลม และมักจะเป็นคนที่ มีความขยันนะครับ มีความมุ่งมั่น และก็จะค่อนข้างจะรักสุขภาพนะครับ ต้นไม้ที่ผมจะแนะนำนะครับ อย่างแรกเลยนะครับ จะส่งเสริมด้านความเจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงานหรือเรื่องการเรียนนะครับ ต้นนั้นก็คือไผ่น้ำเต้าครับ ไผ่น้ำเต้านะครับ จะเป็นต้นไม้ที่มีขนาด เป็นพุ่มเป็นกอนะครับ สามารถตัดแต่งได้นะครับ ไม่ต้องให้เขาสูงใหญ่เหมือนต้นไม้ทั่วไปก็ได้นะครับ จะอาจจะปลูกไว้ในกระถางนะครับ หรือปลูกไว้ที่ริมรั้วเราก็ตัดแต่งได้นะครับ และอย่างที่สองนะครับ จะเสริมด้านความมุ่งมั่นนะครับ ความมั่นคงเสริมให้คนวันอังคารเนี่ยขยันยิ่งขึ้นนะครับ จะเป็น ต้นไม้ที่ผมจะแนะนำนะครับ ได้แก่ต้นกล้วยไม้ครับ ต้นกล้วยไม้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นกล้วยไม้ชนิดใดก็ได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นหวายแวนด้านะครับ หรือไม้กล้วยไม้ที่ออกดอกหรือไม่ออกดอกก็ได้นะครับ กล้วยไม้จะเป็น พืชที่เลี้ยงง่าย ต้องการน้ำต้องการแสงนะครับ ไม่ได้ว่าจะต้องการแบบสถานที่เลี้ยงอะไรที่ยุ่งยากมากมายนะอาจจะแขวนไว้ที่ ชายบ้านข้างบ้านนะครับ หรือใต้ต้นไม้ก็ได้นะครับอ่ะและเสริมในส่วนที่สามนะครับ จะเสริมด้านความเป็นสิริมงคลให้แก่คนวันอังคารครับ ได้แก่ ต้นมะลิครับ ต้นมะลินะครับจะเป็นไม้พุ่มขนาดกลางนะครับ สามารถตัดแต่งได้และ ต้นมะลินั้นจะมีกลิ่นหอมไม่ว่าจะเป็นมะลิ มะลิลามะลิซ้อนนะครับ หรือจะเป็นมะลิชนิดต่างๆ ได้ทั้งหมดเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นสามไม้มงคลนะครับที่ ผม นะครับค้นคว้าหาข้อมูลมาเพื่อมาแนะนำสำหรับคนที่เกิดวันอังคารนะครับ และข้อมูลเหล่านี้นะครับ ผมรวบรวมมาจาก ทฤษฎีทางวิทยาศาสตร์นะครับ และก็หลักของโหราศาสตร์นะครับนำสองศาสตร์นี้มารวมกันนะครับ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับ ทุกๆคนนะครับ หาก ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ ผมด้วยนะครับ